เอาครับลุ้นนักเตะบุรีรัมย์คนแรกครับ จะเป็นคนยิงก่อนนะครับ เอาครับตัดสินเงินถึงดีกาเลยทีเดียว เอาครับ ทางด้านของ บุรีรัมย์คนแรกที่จะยิงครับ แล้วก็ยิงเข้าไป yes go ประเดิมคนแรกครับสามารถยิงได้ไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เป็นราตรากรใหม่คามิแน่เลยครับอ่ะ เป็นคนแรกของทางด้าน แดกู เอาครับ ของแดกูบ้างครับ ศิวรักษ์ขอให้เซฟได้ลูกนี้ อันนี้นักเตะอันนี้โค้ชกาม่านะอดีตโค้ชของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ยิงด้วยซ้ายนะครับ จังหวะนี้ง้างไปแล้วก็ยิง ข้ามคาน <laughs> ข้ามคานเลยนะโอ้โห ยาฮูข้ามคาน เฮ้ยโอ้โห บอลมันไม่เห็นนะโอ้ลูกนี้ยิงข้ามคานไปเฉยครับโอ้โหผมก็ไม่เห็นนึกว่ามันเข้าไปแล้ว โอ้โหยิงข้ามคานครับท่านผู้ชม เอาละครับโอกาสเปิดแล้วครับ โอกาสเปิดเป็นของทางด้าน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เพื่อลูกที่สองนี้เพื่อที่จะให้ยิง ขึ้นนำครับ เพื่อที่จะยิงขึ้นนำนะครับ เป็นทางด้านใครนะสุพนัทเหมือนตาเปล่า ใครวะ น่าจะสุพนัทนะ สุพนัทเหมือนตา จะเป็นคนยิงนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ลูกที่สอง ตื่นเต้นเหลือเกินครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ง้างไปแล้วก็ยิงเอา ยิงข้ามคานโอ้ยกลับมาเสมอนะครับ โอ้โหน่าเสียดาย โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้โห ลูกนี้ยิงข้ามคาน ยิงอัดเลียดไว้ยิงอัดเลียดไว้ไม่เป็นไร ลูกจุดโทษมันกดดันอยู่แล้ว เอาครับ ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ มีความนิ่งอยู่แล้วครับแดกูลูกที่สองเพื่อจะทำการยิงตีเสมอครับ แดกูลูกที่สองจะต้องทำการยิงเพื่อตีเสมอนะครับ อืม เอาครับ จะต้องทำการยิงเพื่อตีเสมอจังหวะนี้ ยิงลูกนี้โอ้โหนิ่มๆครับ ตีเสมอได้สำเร็จ โอ้โห อือหือ พุ่งไปทางเดียวที่จะเซฟครับ ก็ยิงนิ่มๆไปเลยทีเดียวนะครับ อือหือ เอาครับ ลูกที่สามนะครับเราต้องยิงให้เข้าก่อนนะครับแล้ว ทุ่ม ความกดดันให้เทไปทางด้านของ แดกู ลูกที่สามนะเป็นอุ้มเทียทรนะครับ เอาครับ วันนี้แฟนบอลเจ้าบ้านก็มากันเยอะเหมือนกันนะ เอาครับ อุ้มเทียทรจะยิงด้วยซ้าย ซอยเท้ามาจังหวะนี้แล้วก็ยิง ไม่เข้าเหรอโอ้พระเจ้าไม่เข้า โอ้น่าเสียดาย ลูกนี้ โอ้ยข้ามคานอีกแล้วทำไมมันข้ามคานหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โห ชิบหาย ความได้เปรียบเทกลับมาทางด้านของแดกูนะฮะ ลูกนี้ยิงเพื่อขึ้นนำครับ โอ้น่าเสียดาย ใครนิ่งกว่ากันฮะ เอาครับแดกูจะทำการยิงลูกที่สามเพื่อขึ้นนำจังหวะนี้วิ่งเข้ามายิง เข้าไปแล้ว เป็น สองหนึ่งแล้วครับ ต้องเซฟให้ได้สักลูกหนึ่งก่อนนะครับโอ้โหลูกนี้ยิงตรงกลางประตูเลย ยิงตรงกลางประตูเลยครับ เอา มาครับ
사살락이네요.
สลักไหประโคนครับ วงการฟุตบอลเกาหลีรู้จักครับลูกนี้วิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้ เข้าไป อย่างสวยงาม กับยิงไล่มานะครับ ลูกนี้ ต้องเซฟให้ได้นะ บุรีรัมย์ต้องเซฟให้ได้นะ นะครับ ต้องเซฟให้ได้ ทางด้านนักเตะ แดกูนะครับ จะยิงเพื่อแซงขึ้นไปครับ จังหวะนี้วิ่งมายิงโอ้โหไปทางเดิมอีกแล้ว เอาครับ สองต่อสามนะครับ เอาครับลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายคือเราต้องยิงให้เข้าก่อนแล้วหลังจากนั้นต้องเซฟลูกนี้ให้ได้ครับ ต้องยิงลูกนี้ให้เข้าก่อน ต้องยิงลูกนี้ให้เข้าก่อนครับ
승부차기까지 왔거든요.
อืม อยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ลูกบอลโบลิงกิ แล้วก็มาแล้วก็ ยิงเอาไปกันใหญ่เลย โอ้ ลูกนี้ครับ ก็เป็นทางด้านแดกูนะครับเข้ารอบไปนะครับผม